กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกองกำกับการสองกองบังคับการปอส กรมสรรพสามิตโรงงานยาสูบร่วมกันจับกุมตัวนางสันสนีหรือเพนพร้อมของกลางที่ตรวจยึดเป็นบุหรี่ที่ลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศและบางส่วนเป็นบุหรี่ปลอมจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซอง หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดตรวจค้นได้ทำการสืบทราบว่านางสันสนีผู้ต้องหามีพฤติการลักลอบจำหน่ายสินค้าประเภทบุหรี่นำเข้าหลากหลายยี่ห้อซึ่งเป็นสินค้าที่มีแหล่งกำเนิดจากต่างประเทศให้กับกลุ่มร้านค้าปลีกและบุคคลในพื้นที่โดยอ้างว่าสินค้าที่ขายนำเข้าจากต่างประเทศและเสนอขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด หลังจากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาได้มีการกระจายสินค้าเก็บไว้หลายที่เพื่อเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่และหลีกเลี่ยงการจับกุมรวมทั้งห่อหุ้มสินค้าด้วยถุงพลาสติกสีเขียวที่มีกลิ่นปัสสาวะจากสุนัขหรือแมวเพื่อกลบกลิ่นบุหรี่ขณะลักลอบนำเข้าจากการตรวจสอบสินค้าพบว่าไม่ปรากฏตราหรือฉลากเกี่ยวกับตัวสินค้าหรือสัญลักษณ์ที่ระบุว่าได้ผ่านตัวแทนนำเข้าในประเทศไทยทำให้เชื่อว่าเป็นสินค้าที่ถูกลักลอบนำเข้ามาในประเทศแบบผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขอหมายค้นเพื่อเข้าทำการตรวจค้นทั้งหมด สี่ จุดพบของกลางเป็นบุหรี่นำเข้าจำนวนมากและมีนางสันสนีผู้ต้องหาเป็นผู้นำตรวจค้นเมื่อตรวจยึดของกลางแล้วได้เชิญผู้ต้องหาไปให้ปากคำและแสดงเอกสารที่เกี่ยวข้องพร้อมตรวจยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นเจ้าของสินค้าทั้งหมดที่ตรวจยึดมาทั้งสี่แห่งและไม่สามารถนำเอกสารการเสียภาษีอากรมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้